ชาวประมงจังหวัดสตูลนำเรือนับร้อยลำไปปิดเส้นทางเข้าออกร่องน้ำบริเวณอ่าวเจ๊บิลังอำเภอเมืองสตูลซึ่งเป็นเส้นทางเรือท่องเที่ยวสำคัญที่จะเดินทางไปยังเกาะหลีเป๊ะเกาะอาดังและเกาะตะรุเตาค่ะทำให้นักท่องเที่ยวที่จะเข้าออกท่าเรือปากบาราต้องเลี่ยงไปใช้ท่าเรืออื่นการรวมตัวกันเกิดขึ้นเพื่อเรียกร้องให้แก้ไขปัญหาการทำประมงในพื้นที่ทับซ้อนกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติหลังจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานสั่งให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดจนนำไปสู่การจับกุมเรือประมง ยี่สิบเจ็ด ลำที่เข้าไปทำประมงในน่านน้ำอุทยานแห่งชาติตะรุเตาและอุทยานแห่งชาติเพตราค่ะ
ชาวประมงเนี่ยเรียกร้องให้มีการผ่อนปรนคืนพื้นที่ให้ทำประมงตามเดิมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยยื่นหนังสือที่ศูนย์ดำรงธรรมมาแล้วแต่ไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาวันนี้จึงตัดสินใจนำเรือมาจอดปิดกั้นเส้นทาง
ไม่เห็นเนี่ย
ด้านนายท่าเทียบเรือปากบาราบอกว่าต้องใช้ท่าเรือหลามเตะบันในอำเภอละงูเป็นจุดขึ้นลงเรือชั่วคราวของนักท่องเที่ยวครับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็เตรียมท่าเรืออื่นไว้อีก สองถึงสาม แห่งเบื้องต้นมีนักท่องเที่ยวประมาณ ห้าร้อย คนนะครับที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้
จุดปัญหาตอนนี้ก็คือเรือที่ ยังอยู่ด้านด้านในของของท่าเรือนี่ไม่สามารถออก
อืม
ออกมาข้างนอกได้
อ๋อก็ต้องใช้ระบบวนเหรอคะวนทางนู้นเหรอคะแล้วยังไงบ้างคะ
ไม่คือจะต้องหาเรืออีกอีกลำหนึ่งที่ที่อยู่ด้านนอกอาจจะเป็นเรือขาเข้า
อ๋อ อืม ค่ะ
ที่วิ่งมาจากลีเป๊แล้วก็ให้ตีกลับเป็น
ค่ะ
ขาออกไปด้วย
ค่ะ
ขณะที่นักท่องเที่ยวหลายคนก็ยอมรับว่าเสียความรู้สึกแล้วก็เสียเวลาที่จะต้องไปเปลี่ยนท่าเรือเพราะว่าเดินทางไกลขึ้นค่ะ
คุณ
ความรู้สึกคะเพราะเรามาไกลเราตั้งใจมา
ตั้งใจมา
ตั้งใจมาค่ะ
เดินทางตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ด
แล้วคนต่างประเทศเขามาบ้านเองก็จะไม่เสียความรู้สึกคือเองนี่ลูก
อืมอืม
เองแค่โคราชมานี่เองยังเสียความรู้สึกนั่งรถตั้งสิบแปดชั่วโมงนั่งรถไฟนะไม่ใช่รถยนต์
พอ <laughs> พอมาเจอแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออเสียความรู้สึกแต่จะได้เที่ยวก็ไปเที่ยวก็เลยมาเกะกังๆอยู่ดิ
อืม
ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ทางชาติทางทะเลจังหวัดสตูลประชุมหาทางออกในการแก้ไขปัญหาเขตน่านน้ำยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเพราะว่ายังติดขัดเรื่องข้อกฎหมายประกาศเขตประมงชายฝั่งที่ห้ามประมงชายฝั่งออกไปหาปลาเกินห้าไมล์ทะเลจึงต้องหารือร่วมกันว่าจะสามารถผ่อนปรนจุดใดให้เหมาะสมไม่ทำลายทรัพยากรทางทะเลค่ะ